พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อจะสืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานแก่ปวงประสบนิกรชาวไทย ไว้กว่า สี่พัน โครงการทั่วทุกภูมิภาค
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มีพระราชปณิธานแรงกล้าที่จะ สืบสานรักษาต่อยอด โครงการเนื่องจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทั้ง สี่พัน โครงการรวมทั้งมีการต่อยอดต่อเนื่อง ที่นี่คือศูนย์บริการการพัฒนา ปลวกแดง ตามพระราชประสงค์ ท่านองคมนตรีจันทราดาได้กราบบังคมทูลความเป็นมาและแนวทางที่จะต้องดำเนินการต่อไปให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันได้ทราบแล้วทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ว่าจะสืบสานทางต่อยอดแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาจากนี้ไปหน่วยเกี่ยวข้องก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับประเด็นต่อยอดอย่างเดียวเลย เพื่อกราบบังคมทูลให้ท่านได้ทรงพิจารณาวินิจฉัยนะครับว่าสมควรจะให้มีการส่งเสริมหรืออะไรไหมเพื่อให้เกิดประโยชน์เต็มที่กับประชาชนทั่วไปด้วย
ด้วยพระราชปณิธานนั้นมุ่งมั่น เพื่อให้ราษฎรทุกหมู่เหล่าได้รับประโยชน์อย่างมั่นคงสูงสุด ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง จึงได้ดำเนินงานสนองพระบรมราโชบายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งในปัจจุบันได้พัฒนาเป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติการด้านการประกอบอาชีพ และเป็นศูนย์การส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ อีกทั้งยังเป็นศูนย์พัฒนาการเกษตรด้วย ซึ่งภายในศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ได้นำองค์ความรู้มาพัฒนาเป็นฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ความรู้กับประชาชนที่สนใจจำนวนเจ็ดฐาน ซึ่งประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ด้านพืชสวน ฐานการเรียนรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน ฐานการเรียนรู้ด้านข้าว ฐานการเรียนรู้ด้านประมง ฐานการเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ ฐานการเรียนรู้ด้านวิชาการเกษตร และฐานการเรียนรู้ด้านฟาร์มแกะ ซึ่งการดำเนินงานในลักษณะนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงการแก้ไขปัญหาหลักของเกษตรกร ที่มีอุปสรรคในการทำเกษตรกรรม และเกิดความน่าสนใจที่จะเข้ามาศึกษาดูงาน จนทำให้มีเกษตรกรเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทีแรก ก็ทำเกษตรเชิงเดี่ยวแบบว่าปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวทำนา อย่างเงี้ยทำแล้วก็ติดเป็นหนี้แล้วก็เลยได้ยินในหลวงรัชกาลที่เก้าพูดว่า ทำ ไร่นาสวนผสมแล้วจะพอ พอกินพอใช้แล้วพอศสามสิบก็ได้เริ่มลงมือทำ ก็ได้เข้ามาเรียนรู้กับกรมพัฒนาที่ดินก่อนครั้งแรก แล้วก็มาทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงท่านพูด ทำมาเรื่อยๆก็เข้ามาเรียนรู้ได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็มาประยุกต์ใช้แล้วก็มาปลูกเป็นไร่นาสวนผสมเข้ามา จนกระทั่งมาถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ประสบผลสำเร็จก็มีพอกินพอใช้แล้วก็ มาปีห้าสิบเจ็ดพศห้าสิบเจ็ดก็ใช้หนี้เขาหลุดโดยไม่ติดหนี้ก็ส่งลูก เรียนจบปริญญาตรีทั้งสามคน แล้วก็เป็นที่พอใจของ ในครอบครัวแล้วก็ได้ขยายผลต่อให้กับโครงการพระราชดำรินี้คือใครอยากมาเรียนรู้ก็ถามได้ ก็ไปเรียนรู้ได้โดยที่ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชปณิธานอันมุ่งมั่น ในการสืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทำให้ในปัจจุบัน ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ได้ขยายผลสำเร็จ ไปยังพื้นที่สามอำเภอในจังหวัดระยอง ทำให้เกษตรกรกว่า หนึ่งหมื่นสองร้อย ครัวเรือน เกิดมีความมั่นคงทางด้านอาหาร มีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง ระบบเศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้น เกิดความอยู่ดีกินดีมีสุข มีความก้าวหน้าในด้านการจัดการเกษตรอย่างยั่งยืน
ผมก็ดีใจท่าน ในหลวงรัชกาลที่สิบ สืบสานโครงการ นี้ต่อแล้วผมก็จะทำต่อไป ควบคู่ไปด้วยให้กับชาวบ้านได้เรียนรู้ไป เพราะ เป็นต้นแบบให้กับชาวบ้านแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดลมหายใจครับ